ปลาแซลมอน สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอพาพี่น้องเดินทางไปเยอรมันนะคะ จากนี่อาเมียไปเยอรมันก็จะประมาณ500กว่าโลนะคะ กสิฮอดพูดกับประมาณบ่าย 3บ่าย 4โมงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงเช้าเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บอุปกรณ์แล้วก็พับรถแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าที่แคมป์ของอาเมียเนาะ วันนี้เราเดินทาง 483 กิโลนะคะ
It was very easy.
เมื่อคืนนอนบ่หลับจ้ะ นอนตี 3ลุกมา7โมงตี 3ตี 4ตี 5ตี 6 5โมงหน้าตา แบบไอ้รู้สึกว่าคือน้ำหนักเจ้าของสิลงนี่แหละ ในความรู้สึกนะ ก็ดีคือกันเพราะว่าไอ้ก็อยากลดน้ำหนักเนาะแต่ก็ลดบ่ได้ถ้าอยู่บ้านนะกินอย่างเดียวนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค
Voilà.
ไปค่ะ ทุกคน
Personnes sont ensuite décédées à l'hôpital.
นี่นะคะ The chauffeur want coffee มา ก็ได้เสิร์ฟ coffee ให้กับโชเฟอร์นะคะทุกคน เอสเปรสโซ่ solo shot เหรอ จอน
Ah, too good.
เออ มีคนถามว่าพ่อใหญ่ขับรถเมื่อยบ่ตอนขับนี่เพิ่นบ่เมื่อยดอกจ้ะแต่ว่าตอนแรกมาเพิ่นก็สิเมื่อยเนาะก็จะพักผ่อนนะคะ ก็จะนอนตั้งแต่3-4ทุ่มเนาะนี่กังหันลม 9 ยูโรค่ะ ก็ประมาณเกือบ350 บาทนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่376 กิโลค่ะ เราก็ถึงเบลเยียมแล้วใช่ไหมป๊าอ๋อ เนี่ย we stop here last time.
Yes.
ปีที่แล้วพักอยู่ตรงนี้นะคะ
Est-ce que tu veux que je fasse?
คันคัน
Go that side, it's in the shadow. For you to sit in the shadow.
No, I don't want to show that the other mark in the phone not looking nice.
I do not understand.
I don't want to see it because they show the mark.
We can put paper on top.
Okay. Put the paper. We don't have paper here. We don't have in the car.
Tissue, roll. Yes, we have.
We don't have here. In the back.
Enough, enough.
Voilà, like this you can.
<laughs> เออ
Voilà, parfait.
พ่อใหญ่ นี่ No, no, no.
Oh my goodness, this is nice.
ปลาแซลมอน มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับ KPP and JP กินข้าวอยู่เบลเยียมมานี่นอนอยู่เยอรมัน เดินทางมาจากฝรั่งเศส
Absolutely fantastic, that system.
แม็กกี้ มาค่ะ อร่อยอร่อยบ่มีผักเนาะ Enjoy.
Will fall on the concrete and break.
อร่อยอร่อย
Yeah.
มาค่ะทุกคน ข้าวปลาแซลมอน Japan style.
Yeah, perfect.
อร่อยเนาะชิม
Oh, very good.
ง่ายแต่อร่อยจ้ะ อร่อยพอนะ
We know. Mm.
อือฮึ
Full already? Full.
ปิดค่ะ กินหมดทุกอย่างเลย เตรียมพร้อมที่จะเดินทางต่อตอนนี้เหลืออยู่ 250 กิโลเดี๋ยวไอสิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ด อันนี้บ่แม่นมากวอลนัทด้วยจ้ะถ้าเป็นน้ำหนาอย่างเงี้ย ไม่ใช่วอลนัทไม่ใช่เกาลัดนะคะพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ด มันเฮ็ดอีหยังนี่ยายโหว่าคอยสิมาเฮ็ดจะออกมาให้คอยเบิ่งเลยเนาะเฮ็ดเบื่อ ไปค่ะทุกคน ที่แล้วเนาะ ถ้าผู้ใดจำได้ อายกางรถอยู่ดอร์ทมุนด์นี่ฝนตกนะ แล้วมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกยาย สิรอดอยู่บ่เจ้าว่านี่อย่าเพิ่งตกใด รถคาราวานพับนี่มันเสียอย่างหนึ่ง มันดีตอนเราขับรถมันแนมเห็นกระจกหลัง มันเสียตอนที่เราแบบยามฝนตกนี่แหละจ้ะ ใกล้สิฮอดดอร์ทมุนด์เลยเด้อยายข้อยค่ะ
That glass of wine, I think you should have taken the low one because with the
What you have for you?
three candle and you have
อันนี้ ก็จิบไว้ ฟังไป
Thank you.
ไป sausage
Under cut into piece, I think already.
Also this
C'est good also.
No?
No, ça va. It's nice, but it's also spicy. Huh?
ตอนที่มาเมื่อกี้นี่ฝนตก ทุกปีถ้ามาดอร์ทมุนด์นี่ฝนตกตลอดเลย ถนน 3 ปีที่แล้วสร้างยังบ่แล้วมาปีนี้ก็ยังบ่แล้วอยู่จ้ะ โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับมื้อนี้เนาะอายกับป๊าก็มาถึงดอร์ทมุนด์แล้วนะคะ นอนคืนนึง มื้ออื่นก็สิไปทางตอนเหนือของเยอรมัน จากนี้ไปก็ประมาณ 400-500 กิโลเหมือนเดิมนะคะ อยากให้ขออนุญาตกินข้าวและก็ขอบคุณทุกคนที่มาส่งอายกับป๊าจนมาถึงเยอรมันนะคะ รอติดตาม EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.
ขอบคุณค่ะ